ศูนย์ต่อศูนย์ครับบางทีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เอาครับมาชมนะครับ เอาครับครอบบางพลีนะครับเสิร์ฟได้แต้มแรกนะครับ เอาครับหนึ่งต่อศูนย์ครอบบางพลี
รับลูกแรกสวยครับ
ยังไงครับตะนางรองโอ้ยหัวครับ หัวต้องบอกว่าหัวฟ้าผ่าจริงๆนะครับ นะครับ อ่าเอาครับผมไม่อยากจะแย่งอ่า ยังไง ตีครับ ทำไมไม่ชัดครับ เอาครับเสิร์ฟ ยังไงครับตะนางรองครับเกี่ยวหลังเท้านี่คือหนึ่งนี่คือหนึ่งตีครับสะบัดไปติดเกี่ยวเอาแล้วครับตะนางรองลูกเก่งครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ใช่จะกินฝั่งนู้นง่ายๆผมบอกก่อนนะครับภาพ สกุลภาพ ภาพเบอร์เบอร์ใช่ไหมครับ
ยกห่างครับ
ตีสายเถื่อนผมแก้ไขไม่ได้ไม่ใช่โทรศัพท์ผมนะครับ ฟิลฟิลฟิลโคราชเอาครับเปิดครับครอบบางพีเอาครับหนึ่งได้แค่แก้ครับ เอาครับยังไงครับตานางรองเปิดโดพุทธบูชาลูกนี้ขี่เน็ตครับเรียบร้อย ไม่เหลือซากนะครับ ตัวยก ต้องให้โดพุทธบูชานะครับ ครับ ยังไงครับ ยังไงลูกนี้ ตีหนึ่งต้องบอกว่าหัวไม่เป็นรองใครนะครับ หนึ่งบางเลนนะครับ เสิร์ฟไปพลิกหัวเน็ตครับโอ้โหเปิด เอาครับลูกนี้ตีเกี่ยวไหมเกี่ยวได้ครับเอาเอาเอาลูกนี้ โอ้โหไม่ตายครับมาตีโอ้โห หัวสายฟ้าครับลูกนี้ตานางรองมงออกนะครับ อ่าอ่าครับขอบบางพีครับ โดมาตะ ตีโอ้ไม่ข้ามครับ เอาแล้วครับ อย่าลืมนะครับว่าฝั่งนี้ยืนสามคนนะครับ หนึ่งบุรีรัมย์ครับกับชื่อปัจจุบันโอ้ขอบคุณมากครับอาจารย์วิรัตสุวศรีตีครับเอาครับไม่ผ่านครับ ไม่ผ่านหนึ่งยกไหนครับไม่ผ่านเอาครับ มาครับตานางรองครับ โอ้โหดอกนี้ครับเรียบร้อย อ่าครับสองเครื่องครับขออภัยผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยด้วยมาชมหนึ่งหนึ่งบุรีรัมย์ใช่ไหมเอาครับลูกนี้ตานางรองมาแล้วครับระเบิดมาแล้วครับ ลูกยก สู้ฝั่งนู้นไม่ได้นะครับแน่นอนคนละเวทเกมยกนะครับเกมยกหัวคนละเวทแน่นอนงงครับพิมพ์เข้าไปว่านัด นอนหนูสระอาสอเสือ นะครับนัดไก่แจ้สาทรนะครับ นอหนูสลาสอเสือ นะครับนักไก่แจ้สาทรครับพยายามไม่สนุกนะครับพยายามไม่ทันเกม ผมยังไงวันนี้ไม่เมา หนึ่งหนึ่งหนึ่งบุรีรัมย์ใช่ไหมโอ้แข็งแรงนะครับลูกหนึ่งบุรีรัมย์
บางทีเป็นฝ่ายเปิดครับ
อ่าครับคู่นี้สี่หมื่นบาทขออภัยนะครับชิงแค่สี่หมื่น เอามาแล้วครับตะนางรองครับ
โอ้โหเจ้าตาโหม่งฝันมากครับ
ขนาดของผมผมยังแก้ไขไม่ได้ เอา <laughs> ครับสามเท่าใช่ไหมออฟ สามเท่าใช่ไหม ออฟและวิถีนั่งอยู่ใกล้ๆผมลูกนี้ครับโอ้ความแข็งแรงหนึ่งบางชันหนึ่งบางเลน แอดมินบางทีก็เล่นเองนะครับนิสัยไม่ค่อยดีแอดมินชอบเล่นเองแต้มเท่าไหร่ครับสามเท่ากันนะครับ ครับโอ้โหแต้มสามต่อสามแต่ว่าเซียนขานอกยังเอาฝั่งนู้นต่อห้าสาม ใส่ไปครับ โดนแน่นมากครับสนามนี้ต้องบอกว่าอย่างไงลูกนี้ล้นแล้วครับไม่ถึงโดนไหมโอ้ลูกนี้ยกไกลครับ ชิดบางทียกไม่ได้ครับ ยังเกี่ยวได้ครับ ลากครับตะกร้อเดียวครับติดเกี่ยวครับติดเกี่ยว ตีตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้เจ้าหนึ่งเสียดายครับเสียอารมณ์ครับจังหวะเกี่ยวได้ยกไม่เข้าครับ
เป็นคู่ที่ work ในบ้านเก่งในบ้านไม่พอไปชนะที่บุรีรัมย์อีกต่างหาก ตีโอ้ยรุนแรงมากครับ เสิร์ฟครับโดง่ายๆครับง่ายมากครับลูกนี้ตีโอ้ลูกนี้ สามต่อสามนะครับเสิร์ฟมาครับครับบางทีครับยกเข้าไป ตีโอ้โห ยกไกลนะครับแต่ว่าหนึ่งตีดี ลูกเสิร์ฟครับบางทีนะครับเสิร์ฟไป สามต่อสามอยู่นะครับสกอร์เอายกล้นครับนานๆจะเห็นโดพลาดครับ เป็นไหมเป็นไหมเด็ดขาดครับโอ้โหลูกวงของ หนึ่งนะครับ สี่ต่อสามนะครับ ลูกเสิร์ฟของคอปบางพี เสิร์ฟตรงนี้ครับ เอาครับโอ้ยกครับลูกนี้ครับ โอ้โหลูกนี้
สามต่อสี่ครับโดเสิร์ฟมาหนึ่งเปิด
ต้ากับเสกสรรเจ้าบ้านบอสู้ ตีครับ
โดโดเกียว
โอ้ถ้าเป็นเสกสรรนี่ ผมว่าหนีหมดครับ <laughs> ตี ครับเสกสรรนี่ โคตรตะกร้อนะครับผมบอกนะครับ
ของความครับบางทีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
สี่ต่อสามนะครับคอบบางพีเสิร์ฟ โอ้ลูกนี้ยังไง ออก ยังไงสรุปแล้วยังไงครับตัดสินออกหรือลงออฟไล่วิถี
กล้องไม่เห็นครับ
กล้องไม่เห็นแต่ก็อยู่ตามที่กรรมการตัดสิน
แต่สิทธิ์ challenge ยังอยู่
สามต่อสี่สิทธิ์ challenge ยังอยู่เพราะว่ากล้องมองไม่เห็นเพราะว่าคนบังอ่าบังแขกบัง ครับตรงแล้วครับมา
ทางฝั่ง
ทำอะไรก็ทำให้มันดีๆเหมือนหน้าตานะครับยังไงครับตานางรองตานางรอง
หวังทีมเทียนไปนิดหน่อยครับ พอได้ลุ้นครับ
ครับสามต่อสี่นะครับสกอร์นี้ล็อกนานครับโดพุทธบูชาเสิร์ฟมาฝั่งนี้ยืนสามอ่าครับข้อบางพีหนึ่งบางชันครับลูกนี้ครับเรียบร้อยครับลูกเก่ง ครับเสิร์ฟไปครับโดแน่นมากครับเอาครับมาลูกนี้หน้าเน็ตครับโอ้โหลูกนี้
เจ้าตาหม่องฝังมากครับ
โดดสูงนะครับ
งานเส้นขาว
ครับสามต่อสี่โอ้สกอร์นี้ล็อกนานครับบูชาครับพุทธบูชาเจาะโอ้ โอ้สามคนครับให้เขาเสิร์ฟกินนะครับ แต่กระเจอนะครับทั้งหนึ่งบางพีทั้ง ชิดภูพานทั้งครบบางพีนะครับ
ชิดบางที
บ้านต้องบอกว่าเสิร์ฟได้แต้มฟรีๆครับ
ช่องเดิมครับ
เอาครับกว่าจะได้แต้มเลือดตาแทบกระเด็นครับไปปล่อยให้เขาเสิร์ฟกินครับ ติดเกี่ยวครับ ลูกนี้ ตีเรียบร้อยครับ ครับยกไกลนะครับหนึ่งก็ไม่สามารถจะตีหายนะครับผมบอก จริง สี่หมื่น บาท นะครับเสิร์ฟมาครับหนึ่งเปิดครับ ยกเข้าไปยกไกลมากครับหยอดครับโอ้โห ยกเข้าหัวต้องป้อนเข้าหน้าเน็ตจริงๆนะครับฉี่เน็ตจริงๆนะครับยกหัวยกให้ตีหัวนี่ยกยากนะครับ นะครับ แต่ว่าเขาไม่เตะใครจะไปเตะล่ะบ้าเปล่าแลกกับเสกสรรฮะ
ชนะไปเขาก็ไม่มีไม่รู้จะเจอใครแล้ว
เอาตี เอา เอาครับ ลูกนี้ฟาวนะครับโดนเน็ตนะครับ ชมต่อนะครับ โดพุทธบูชา ฝั่งนี้เป็นรองเยอะครับเป็นรองตัวยกยกห่างครับติดเกี่ยวครับ เล่นกับใครไม่เล่นกับโดครับเรียบร้อยครับ รู้จักโดตาไหมครับ เพราะบางพีจะไปแลกกับโดไม่ได้นะครับ ยกคนละเวทเลยยกหัว
ต่อสี่ครับ
หกต่อสี่ เสิร์ฟมาครับครับต้องร้อยจริงๆครับ นี่ครับต้องแบบนี้ครับต้องขี่เน็ตจริงๆนะครับ ถึงจะโมงตายนะครับ กาฟิลบอกว่าจริงเหรอครับพี่สู้กันไม่ได้สู้ไม่ได้ครับเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับเขาบางพีงัดลูกเสิร์ฟออกมาใช้ โอ้ มีทีเด็ดลูกเสิร์ฟหรือเปล่าครับบางพี รู้จักรุดเซียนไก่ไหม อ่าครับผมรู้จักนะครับผมรู้จักรุดนะครับรู้จักแต่ชื่อนะผมไม่รู้จักแต่แต่เห็นหน้าผมจำไม่ได้หรอกเสรีไทยนะครับครับมาชมโดพุทธบูชาหกต่อห้า
มาเขาเปิดสวยครับ
นะครับ
ยก
นะเน็ตเกี่ยวไหมเกี่ยวนะเอาคืนครับ โอ้หนึ่งเปิดหัวโอ้ยกไกลมากครับ
โอ้เจ้าหนึ่งไม่รู้จะทำ
ตายครับ ตัวตีตายพอดีนะครับยกแบบนี้
ยกสูงสูง
หนึ่งบอกให้ยกขึ้นยกคนมันยกได้แค่นี้มันก็ได้แค่นี้นะครับลองให้ผมไปยกดูสิผมยกได้แค่นี้ผมก็ยกได้แค่นี้นะครับ <laughs> ผมผมบรรยายไปเพราะว่าผมสงสารหนึ่งนะครับ ผมสงสารตัวตีนะครับ <laughs> สงสารตัวตี อ่าครับเจ็ดต่อห้านะครับ
เจ็ดต่อห้าโดพุทธบูชาเสิร์ฟไปหนึ่งเปิดสวยครับ
ลูกเสิร์ฟโดพุทธบูชาเปลี่ยนข้างนะครับเอาครับข้ามฝั่งมาฝั่งนี้เอาครับ
ยกสวยครับ
โอ้โหลูกนี้ตีแสกหน้าโดพุทธบูชานะครับ
เนี่ยครับถ้ายกเข้าจุดเจ้าหนึ่งโมงดีนะครับ
นะครับ
ห้าต่อเจ็ดครับ
ที่จริงจะไม่ใช่ผมนะครับบรรยายตะกร้อสายเถื่อนนะครับ
หนึ่งบางชันเสิร์ฟมา โดยก
เอาครับลูกนี้ครับ โอ้โห
เจ้าหนึ่งเกี่ยวเกี่ยวเหมือนกันครับ
วันนี้ เจ็ดต่อห้านะครับโดเสิร์ฟ
เจ็ดต่อห้าครับโดพุทธบูชาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เสิร์ฟไปครับ
เสิร์ฟหยอดกลางหนึ่งเปิดสวยครับ
หนึ่งเปิด
หนึ่งยกสวย
โอ้ลูกหยอดตะกูนะครับ
ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
เอาครับมาครับ เสิร์ฟมาพลิกโคเนตเป็นแต้มโอ้
โอ้โห
ลูกนี้
เอาแล้วครับ
เอาครับคอบบางพีเสิร์ฟ
แต่มี เจ้าบัง
ได้แต้มนะครับ
เป็น เอฟ ซี ฝั่งทางขอบางพีเสิร์ฟ
เอาครับหกต่อเจ็ดนะครับห่างแค่แต้มเดียว
เสิร์ฟมาโดเปิดสบายครับ
เอาครับพลิกเน็ตครับ
ยกลงโดงไป โอ้โห โคตรห่าเลยโดดสูงที่ไหนไอ้แก่แก่มันฉีดยาเดี๋ยวปะโอ้เขาไม่เตะหรอก
ยกดีนะครับ ยกดี มา เขากลัวเหรอ
รุดเขาแผลไม่ใสเขาไม่เตะรุด
ไม่รุดเขาจีบมา
จริงหรือเปล่า
เห็นเขาคอมเมนต์มาไอ้นี่เขาบอกว่ารุด รุด
รถไก่ชนเซียนไก่อะนะ ใช่ไหม
<laughs> เออน่าน่าจะใช่ไม่ได้
ไปต่อหกครับ
เอาแปดต่อหกนะครับโดนำอีกนะครับเป็นแปดต่อหกเอาแล้วครับบางพี
ท็อปยกมาเจ้าหนึ่งเปิด
ลูกนี้หน้าเน็ตครับเรียบร้อยครับ
มงสวยครับ
ยังนะครับไม่มีครับไม่เห็นนะไก่นะว่ายังไม่เตะ
นี้เห็นเห็นเห็นผมเห็นอยู่วันนี้
ยังยังไม่เตะครับยังไม่เตะ
พี่ไก่นะว่ามีเหลี่ยมด้วยเหรอ
ไม่มีเหลี่ยมหรือเปล่าเอาครับ
อ๋อเหลือหนึ่งไล่ครับแต้มหรือเปล่า
ตีหยอดครับโอ้ลูกนี้เป็นแต้มเป็นแต้มของ
หยอดเบาๆครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเจ้าบังครับ
หนึ่งนะครับ
นี่แหละครับเจ้าบังหมวกแดงครับ
ไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปด
สุดทางมีทางครับบางทีได้แต้มครับ
อ๋อครับถ้าเกมพลิกนี่ ท่านต่อเดี้ยงนะครับผมบอกก่อนมีสิทธิ์เดี้ยง
เจ็ดต่อแปดครับคอมบางทีเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เจ็ดต่อแปดนะครับครับเสิร์ฟมาโดเอาแล้วครับ
ลูกแรกสวยครับ
ยกเข้าไปลูกนี้โอ้โหลูกยก ตานี่โดดสูงมากนะครับตานางรอง ครับแปดต่อเจ็ดนะครับโดเสิร์ฟ
ไปหนึ่งเปิดสวย
เอาครับ
ออฟยกอย่างนี้
ตีโอ้โห นานๆจะตีออกนะครับหนึ่ง
แม่พอทางเจ้าพับยกดีครับเจ้าหนึ่งออกครับ
โอ้ลูกนี้ยกดีนะครับยกขี่เนตแต่ว่าหนึ่งตีผิดเหลี่ยมนะครับลูกนี้มันออกไม่ได้ลุ้นนะครับ
เก้าต่อเจ็ดโดเสิร์ฟ
เก้าต่อเจ็ดนะครับเอาครับมีเป๋ครับ
สิบยกล้มครับ
ตี
เจ้าหนึ่งยังมงได้ครับ
โอ้ยกดีนะครับชิดภูพานเฮ้ยไม่ใช่
ปกติชิดยกดีนะ
มันหลายชิดจังวะ เจ็ดต่อเก้านะครับเกมสิบสามแต้ม
ทุมาครับ ตาเปิดสวย โดยกมาครับ
เอาลูกนี้ห่างแล้วครับห่างแล้วครับ
ท็อปเกี่ยวได้ครับแต้มหรือเปล่าครับ
เกี่ยวครับเอาแล้วครับเป็นแต้มไหม
ยกมาอย่างนี้
เป็นแต้มไหมเป็นแต้มจริงๆนะครับเอาแล้วครับไล่มาเป็นแปดต่อเก้า
โมงสวยงามครับ อะไรมา
เสิร์ฟโยงมาครับ
หนึ่งจุดคู่มาอีกตะ
เอาครับไงตะโด
ยกสวยงามครับ
เอาลูกนี้หน้าเน็ตครับโอ้โห
โอ้โห
หัวครับ
ตาหมกลงช่องกลางไม่ดีครับ
บอกว่าโคตรหัวนะ
เก้าต่อแปดครับ โดพุทธบูชาเสิร์ฟหยอดกลางเจ้าหนึ่งเปิดสวยครับ
เอาครับ ยังไงครับเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ใจเย็นครับ
ท็อปยกสวยงาม
ตีครับหน้าเน็ตครับเลิกคุยนะครับ เสกสรรเชียร์ไหวไหมแอดโอ้เขา
ทางด้านสามคนชนะนะครับ
เขาจะเอาเหรอเสกสรรแอด
กระเป๋าฉี่ครับเกมนี้ครับ
เสกเสกสรรเชียร์ใช่ไหม เสกสรรเชียร์เขาไม่น่าจะสู้นะเขากลัวเสกนะ
ใช่เขากลัวลูกยกเตะ
<laughs> เขากลัวเสกถ้าเป็นผมโดตะผมผมไม่เตะมันกินยาก
เขาก็ไม่เตะเกี่ยวสองคนด้วยอ่ะ
มันเกมรับเป็นต่อนะครับเป็นต่ออ่าต้านางรองนะครับ
เสิร์ฟไป เปิดยกเองครับ
ปายาอ่านมานี่ใสครับ
โอ้ยหนึ่งโมงไม่ข้ามครับจังหวะยกค่อนข้างหันครับ
<laughs> ลูกนี้ตีไม่ข้ามนะครับ หนึ่งครับบอกหนึ่งบอกดันเข้ามาดันเข้ามาแต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้ว ต้องบอกว่ามาตรฐานอยู่ฝั่งนี้นะครับ เกมยกเกม
แฟต
อ่า เอาง่ายๆคือเกมยกเป็นต่ออย่างเดียวดีกว่านะครับ เอาครับยังไง แปดต่อสิบ โดแน่นมากครับ ยกเข้าไปลูกนี้ล้นหรือเปล่าครับโอ้โหลูกนี้ พอดีนะครับ
ลงมาถ่ายรูปคนเฮ็ดเว็บเด็เขาเอารูปนักกีฬา
ครับไม่แน่ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสิบต่อแปดนะดูครับ ยกมาตีนะครับถ้าหน้าเน็ตก็ตีได้นะครับตีหายนะครับ ครับแปดต่อสิบนะครับเสือมาโดครับรู้จักโดพุทธบูชาไหมเอาลูกนี้ครับตานางรองโอ้โห โดดต้องบอกว่าเป็นม้านะครับโดดสูงมากครับเคยเห็นม้าดีดไหมครับพอๆกันล่ะครับ
สิบต่อแปดครับ
ครับสิบต่อแปดครับ นะครับครอบโอ้แตกลูกเสิร์ฟแต้มสำคัญนะครับ แตกแต้มสำคัญนะครับ เตะมาทั้งเกมไม่แตกนะครับมาแตก มาเสียแต้มสำคัญ จบข่าวครับ แบบนี้คือโอกาส ตาย นะครับแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
โดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เสิร์ฟไปครับ
ไป
โอ้ยแล้วครับสองลูกติดนะครับ
หาที่ช่องนี้ครับ
ครอปเอาไม่ได้นะครับลูกเสิร์ฟครอปนะครับ
โดเสิร์ฟเข้าช่องได้ดีครับ
รับลูกเสิร์ฟโดไม่ได้สองลูกซ้อนนะครับครอปบางพี
ไม่ได้เป็นรองเจ้าคอป
ครับลูกเดียวเกมนะครับแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่งนะครับ
สิบสองต่อแปด
สิบสองต่อแปดครับ เสิร์ฟที่เดิมครับ
เสิร์ฟเข้าช่องที่เดิมครับคอปเปิดโอ้ยหนึ่งต้องลากเองครับ
โอ้โหหัวลูกนี้
โอ้โหเกือบออกครับ
ข้ามเฉยนะครับลูกสายเน็ตลงนะครับ ยืนสามให้เขาเสิร์ฟกินได้ผมมองก่อนแข่งว่ายืนสามน่าจะเสิร์ฟไม่ลงนะครับผมมองผิดนะครับ
เหมือนฝั่งทางสาม
ผมอ่าผมวิจารณ์ผิดผิดมากครับ ยืนสามผมว่าจะแน่นขึ้นจะเสิร์ฟไม่มีขี้ลงที่ไหนได้ครับ ยิ่งเสิร์ฟลงง่ายครับโอ้โหครับ
ช่องมันหลายเด้
อ่ะต่อไปคนเก่งกว่าเท่านั้นที่เป็นผู้ชนะนะครับคนที่อ่าอ่อนกว่า
ยกสวยครับ นี่แหละครับน่าจะยืนกันแบบนี้ตั้งแต่
ก็คือคนที่แพ้แพ้ไปแล้วก็ไปซ้อมมาใหม่นะครับแก้ตัวใหม่ นะครับ
ผมว่าถ้ายืนกันแบบนี้ตั้งแต่แรกได้ลุ้นกว่านี้ครับ
ราคาไม่เป็นตามที่โพสต์ครับผมอ๋ออันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ นักตะกร้อสายเดิมพันนะครับ <laughs> นะครับโปฟูจ๋า เน็ตหมดแล้วครับโปฟู มาแก้ไขด่วนผมแก้ไขไม่ได้นะไม่ใช่โทรศัพท์ผมอ่ามามาชมต่อลูกเกมครับ เกมไม่เกมเกมไม่เกมโอ้ยติดเกี่ยวครับ
เกมเลยหรือเปล่า
ติดเกี่ยวเอาแล้วครับเกมไม่เกมโอ้ลูกนี้
เรียบร้อย
เกมนะครับ
จบเกมครับฝั่งทางโดตาพุทธบูชาเจ้าบ้านครับเอาชนะฝั่งทาง
คู่ต่อไปใครครับคู่ต่อไป อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ายังไม่เห็นวอร์มนะครับ ขออภัยด้วยนะครับยังไม่เห็นวอร์มไม่ทราบจริงๆนะครับว่าใครเตะนะครับเพราะว่า